แต่ในการเรียนรู้เรื่องจิตคือคนที่จะบอกความจริงคือตัวคุณเอง นี่คือการถ่ายทอดของผม ที่ผมได้สืบทอดมา ได้เรียนรู้มา ดังนั้นเวลาเกิดขึ้นอยู่หน้างานเนี่ย มันจึงเป็นอะไรที่มันต้องแบบนาทีต่อนาทีครับ อ้าวสภาวะจิตของคนที่เรียนประมาณนี้อ่ะอย่าง VP ที่เชอราตัน ถ้าใครได้ไปรุ่น2คนจำได้ มันก็จะไม่เหมือนรุ่นหนึ่ง มันเป็นสภาวะที่สภาวะจิตของคนรุ่นที่1มาเป็นแบบเนี้ย คนรุ่นที่2มาเป็นแบบเนี้ย พอคนรุ่นที่2มามีประสบการณ์บางอย่างที่คล้ายคลึงกัน ถ้าใครจำรุ่นที่2ได้คือไม่พูดเยอะ ในรุ่นที่2เนี่ยแค่ครึ่งวันแรกเนี่ยก็แทบจะแยกย้ายกลับบ้านกันได้แล้ว เวิร์กช็อป VP ที่เชอราตันเนี่ยรุ่น2กับ รุ่น1เนี่ย ด้วยการที่การผสมผสานของจิตก่อนมันจะลงตัวเนี่ยมันใช้เวลา แต่พอพวกเรามีประสบการณ์ตรงนี้เรามาทำซ้ำเราจะทำได้ดีขึ้น พอมารุ่น2มีรุ่นพี่ที่มาจากรุ่น1มา แล้วมีคนที่แบบรู้สึกจิตเขา firm เขาอยากมารุ่น1แล้วเขา อยากมารุ่น2เนี่ยมันก็พร้อมทำตามทั้งหมด แล้วพอมาถึงเสร็จปุ๊บผมก็ดูสภาวะจิตดูสนามพลังงานของเราเฮ้ย มันเข้าได้นี่ว่า ต้องเข้าเลย เล่นเรื่องจิต เขาเล่นทีเผลอ ผมไม่ได้สอนแบบแนวความรู้ ผมดูสภาวะจิตว่าจิตมวลรวมพิจิตเป็นยังไง ถ้าจิตเข้าได้ต้องเข้าเลย ถ้าจะเสียบต้องเสียบตรงนั้น แล้วต้องมั่นใจว่าเวิร์กช็อปทางจิต ถ้ามาถึงจุด peak คุณจะเล่นคุณจะนำจิตผู้คนให้ขึ้นไปสู่จุดที่เขาจะแบบตื่นรู้ร่วมกันเนี่ย คุณต้องมั่นใจว่าจังหวะเวลานั้นใช่